9 ข้อตอบโต้ท่านรัฐมนตรีเอามานี่เลยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังทีละข้อเลย ใครกันล่ะที่เป็นคนเปิดฉากยิงทหารกัมพูชาก่อนทำให้ทหารกัมพูชาตายที่มอมเบยก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำเรื่องที่มันขุดคูเล็ตรอบก่อนได้ไหม
อืม
แล้วมีการยิงปะทะกันวันนั้นจำได้ไหมที่ทหารเราขาขาดอะ
อืม อืม
ทหารขาขาดอะใครเป็นคนทำทหารไทยที่ขาขาดใครทำแล้วเหตุการณ์ยิงปะทะกันมีหลักฐานหรือเปล่าว่าทหารตัวเองตายยังไม่มีแต่ไม่เป็นไรอาจจะกล่าวหาอะไรก็ได้แต่ใครเริ่มก่อนใครเผาศาลาตีมุกที่ช่องบกก่อนใคร
อ่ะ ถ้าจะให้เริ่มนะใครเผาศาลาตีมุกก่อน
ใครเริ่ม
แล้วถ้าบอกว่าเป็นพื้นที่ข้อพิพาท No Man's Land ซึ่งรัฐบาลชุดนั้นเขาพูดนะว่า No Man's Land คือพื้นที่ที่ห้ามคนเข้าไป
ห้ามทำอะไร
ใครไปขุดคูเลต
ใครทำ
ใครทำ
เรื่องนี้ใครทำก่อน
แล้วที่ปราสาทตาเมืองทมวันที่เปิดฉากปะทะกันยิงกัน24กรกฎาคม
ค่ะ
ใครยิง ใครยิงก่อน อย่ามานะจริงฉันเนี่ยหน้าบางนะฉันเนี่ยไม่ได้เหมือนเธอฉันน่ะไม่ได้ยิงก่อนอยู่แล้วนี่คือข้อแรกฮะ
ยัง ข้อที่2ใครเป็นคนปิดพรมแดนโดยที่ไม่ปรึกษาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วมันต้องปรึกษาด้วยเหรอถ้าจะปิดน่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องคุยเหรอ
เธอ ฉันก็ต้องคุยในรัฐบาลฉันถูกไหมมันก็ต้องมีกองทัพฝ่ายความมั่นคงสมช.ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ต้องไปนั่งโต๊ะกลมคุยกัน เรามีสมช.คือสภาความมั่นคงแห่งชาติ
คือเราต้องคุยกับหน่วยงานของเรา
กลาโหมก็ดีกองทัพก็ดีอะไรต่างๆมาคุยกันไง
ใช่เราคุยกับเรา
และเขาบอกว่าถ้ามันเป็นภัยความมั่นคงต่อประชาชนคนไทยฉันก็ปิด เธอไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ฉันนี่ฉันต้องไปถามความเห็นเธอทำไมอะ
นี่ค่ะข้อที่3ค่ะใครเอาลวดหนามไปล้อมปราสาทตาเมือนทมซึ่งยังเป็นพื้นที่พิพาทอยู่ใครเอารั้วลวดหนามไปล้อมปราสาทตาเมือนทมเอ้าก็มันมีคนเข้ามาวางระเบิดไง
ทหารเป็นคนล้อมฮะ บ้านเราเป็นคนล้อมแล้
แล้วอ่ะไปเลย
วตาเมือนทมไม่ใช่พื้นที่ของ เธอ
เธอ
ต้องพูดเพราะๆฮะ
ฉันจะล้อมแล้วมันจะทำไมอ่ะ
ไม่ใช่พื้นที่ของเธอ เธอเนี่ยขึ้นมาได้แค่ต้นขี้เหล็กฮะ
ใช่
เก็บยอดขี้เหล็กแล้วต้องลงฮะไม่สามารถมาอ้างสิทธิ์ตรงตาเมือนทมได้เพราะตาเมือนทมเป็นของไทย
สี่ค่ะใครเป็นคนเริ่มโจมตีกองทัพกัมพูชาแล้วก็นำไปสู่การปะทะเมื่อเดือนกรกฎาคมสงคราม5วัน เธอไม่ใช่เหรอ เธอเริ่มยิงก่อนไม่ใช่เหรอเช้าวันนั้นอ่ะ24อ่ะ
เราอะมีหลักฐาน
อีปั๊มน้ำมันอ่ะใครยิงอ่ะหมายิงเหรอ
คุณใครเริ่มเขาบอกว่าใครเปิดฉากโจมตีก่อนถูกไหม
ใช่ใครเริ่ม
ใครเป็นคนเปิดฉากผมเนี่ยจำได้เพราะผมเนี่ยกินปลาและในส่วนของปลักไม่รู้ว่าปลักเป็นคนคิดหรือเปล่าแล้วปลักจำไม่ได้หรือเปล่าเลยออกแถลงการอันนี้ออกมา
ค่ะ
เราล้อมรั้วที่ปราสาทตาเมืองทมเพราะกันแก๊งนกคุ้มหลีไอ้พวกวัยรุ่นทรงซ้ออะฮะจะมาเจอกับอินฟลูบ้านเราเลยปิดฮะ บิ๊กกุ้งนั่นแหละสั่งปิดปราสาทตาเมือนธมแล้วพอปิดปุ๊บใครอะเอาโดรนขึ้นมาบิน แมวมั้งเอาโดรนขึ้นมาบินก่อนหลังจากนั้นเอาทหารเข้ามาและเอาปืนมาทหารเราบอกว่าออกไปก่อนไม่ยอมเอาปืนมายิงแล้วพอเปิดฉากยิงที่ปราสาทตาเมือนธมแมวที่ไหนเอาจรวด BM21 มาประชิดชายแดนแบบเร็วมากเหมือนพร้อมไว้อยู่แล้วพร้อมไว้แต่บ้านน่ะ ใครเปิดฉากก่อน
ใคร
ข้อ5ฮะ
ข้อ 5 ใครละเมิดสนธิสัญญาฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเศสแล้วก็สยามโอ้โห
MOU 43 ไปคุยกันก่อนอันเนี้ยข้อนี้ไปคุยกันเห็นหนังสือประท้วงไหมอะ
แล้วก็ MOU 43 ใครละเมิด ใครละเมิดก็คนที่สร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่เนี่ยที่อยากอ้างว่าเป็นพื้นที่พิพาทเนี่ยแหละคนละเมิด
ใครละเมิด ตาอมอะ
เธอ
อนุสาวรีย์ตาอมใครสร้าง
คูเล็ตเธอสร้าง เธอเริ่มฉันบอกให้ข้อ 6 ใครเป็นคนที่ไม่ต้องการให้ประเทศที่3เข้ามาเอางี้ข้อนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นใครโล่ไปฟ้องประเทศที่3ให้เข้ามาแทรกแซงเรื่องการเมืองระหว่าง2ประเทศ ใครสู้ไม่ได้แล้ววิ่งไปร้องประเทศอื่นให้เข้ามาช่วย
มัน ก็มันจบได้ในทวิภาคีถูกไหมและนอกหลังจากทวิภาคีก็เป็นอาเซียนถูกไหม
นั่นล่ะ นี่ฉันจะตอบให้ คนที่แพ้ก็เลยไปขอให้คนอื่นเข้ามาช่วย
ให้เจรจาหยุดยิงฮะ อ่ะข้อ7อ่ะคุณป้ายเอามั่งฮะ
ข้อ 7 ใครละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการยั่วยุ ทีมงานเปิดภาพอิระเบิดที่ไปเจอ 3,000 ทุ่นขึ้นมาสิคะที่ภูมะเขือที่ช่องอานม้าตั้งแต่หลังการเจรจาหยุดยิง ถ้าไม่ใช่เธอหมามันคาบขึ้นมาหรือเปล่า ใครเป็นคนละเมิดด้วยการยั่วยุหลายกรณียังจะกล้าพูดว่าหลายกรณีด้วยนะใครแล้ว ข้ามอย่างรวดเร็วใครละเมิดหลักการสากลด้วยการปักลวดหนามอ้างเป็นเส้นเขตแดน ลวดหนามไม่ใช่เส้นเขตแดน
เดี๋ยวก่อน กำลังจะพูดเลยอย่างโง่นะถ้าจะออกแถลงการอย่างโง่ลวดหนามเนี่ยไม่ได้เส้นเขตแดนแต่เป็นเส้นปฏิบัติการไม่ให้หมาเอาทุ่นระเบิดมาวาง
เอาอีกแล้ว นั่นแหละมันคาบมาเนาะ
มันคาบมาผมไม่ได้บอกไปเขมรนะฮะแต่บอกมันจะต้องมีหมาคาบมาเพราะเขมรเขาบอกเขาไม่ได้วาง
ค่ะ
กันหมาฮะเท่านั้นเอง
ใช่
ข้อ9
ถ้าไทยมั่นใจว่าถูกอันนี้ชอบมากทำไมถึงกลัวการแทรกแซงจากประชาคมโลกและไม่กล้าเผชิญหน้ากับ ICJ ศาลโลกดิฉันจะบอกให้นะคะเรื่องของพระวิหารเนี่ยดิฉันอ่านมาตอนนั้นเองเนี่ยศาลโลกไม่ใช่ว่าทุกประเทศเนี่ยจะต้องไปรับอำนาจของศาลโลกเพราะศาลโลกมันมีเรื่องของการเมืองมันมีเรื่องของการเกี้ยเสียเข้าไปหลังบ้านมหาอำนาจเสนอผลประโยชน์ให้เขาเร่เอาผลประโยชน์ในบ้านของตัวเองไปขายเขา ประชาคมโลกเขารู้นะเขาไม่ได้ไม่รู้